ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องความสุขพารวยครับ ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ แอดความสุขกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาชุดสรุป งวดประจำวันที่ 29 เนาะครับเนาะ เดือน 1 ปี 2567 ครับ แต่ว่าก่อนเราจะไปเบิ่งงวดประจำวันที่ 29 เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ชมเพื่อความบันเทิง ครับ ในเมื่อเราฟังคำเตือนกันแล้วเนาะครับเนาะ เรากะมาสรุปผลงวดประจำวันที่ 26 กันก่อนเนาะครับเนาะ งวดล่าสุดนั่นเองว่าแนวทางที่แอดให้ไปมันเข้าหรือหลุด ครับ นี่เลยเนาะครับเนาะ ผลที่มันออกนะครับ 761622 นะครับ ส่วนเลขล่างก็ 76 กับ 16 ครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 26 แอดความสุขกะเจาะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แตก 22 บนเนาะครับเนาะ เป็นชุดกันนะครับ 22 แบบบ่ต้องกลับเนาะครับเนาะ แล้วก็สายวิ่งรูดก็มาที่ 2 กับ 3 เนาะครับเนาะ มาที่ 2 วิ่งรูดแอดให้ไป 2 กับ 3 ก็มา 2 บนเนาะครับเนาะ เต็มๆ เลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC นำนะครับ ที่ตามแนวทางงวดประจำวันที่ 26 ครับ เฮากะมาตามต่อกันเนาะครับเนาะ ของงวดประจำวันที่ 29 นะครับ ว่าแอดจะมีแนวทางเด็ดๆ เด่นๆ ตัวใดมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC กันเนาะครับเนาะ อันนี้แอดกะได้คำนวณไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขในตารางกำลังวัน นี่เลยครับ ตัวที่แอดคัดออกมาได้นะครับ 567913 นะครับ ก็สามารถจับวนกันได้เลยเด้อครับเด้อ อันนี้แอดความสุขก็เอาผลที่มันออกงวดล่าสุดนะครับเนาะ มาเป็นตัวคิดคำนวณนะครับ เฮาก็มาเบิ่งสายวิ่งรูดกันเนาะครับเนาะ สายวิ่งรูดก็ได้ 5 กับ 6 เด้อครับเด้อ หลัก 5 กับหลัก 6 นะครับ นำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะครับ 5 กับ 6 เด้อครับเด้อ หลัก 5 กับหลัก 6 เฮาก็มาเบิ่งชุดเด่นกันเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ ชุดเด่นที่คัดออกมาได้ มี 58 59 68 69 05 05 แล้วก็ 06 เนาะครับเนาะ ส่วนชุดกันนี่เลยครับ 25 26 45 46 65 แล้วก็ 66 เนาะครับเนาะ หกชุดเด่นแล้วก็หกชุดกันเนาะครับเนาะ กะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเด้อครับเด้อ มักตัวใดชื่นชอบตัวใดก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC โชคดี พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ